สบายดีป่าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบเพาะกับสองน้องออนคือเก่าป่าลุงอืมมาเบิ่งกันป่าลุง ดอกกระโดนป่าลุงคือมางามแท้ หล่นกองอยู่เต็มเดินป่าลุง มันหล่นป่าลุงเอ้ย กำลังสิออกใบ มันมันก็สิตอบแสงป่าลุงเอ้ยมันมืด ดอกมันก็กินได้ปะลุงเอ้ยเอาไปกินกับ กับป่นกับอันนี้ปะลุงใบกำลังป่งออก ผัก กระโดน กินกับลาบปลาบอ ดอกจูมันบ่หล่นปะลุง กำลังเป็น ใบก็กำลังป่งปะลุงเอ้ย ส่วนดอกบานมัน หล่นออกเต็มพื้น งามก็ดอก ดอกกระโดน มันดีลงมาหน้าปะลงเอ้ย ลงมา เผาสวน นี่เท่าแม่เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปหาขี้ตกอยู่หน้าอัน น้องไผ่เพิ่นปะลงเอ้ยอยู่บ้าน สีสว่างพุ่นแหละ ก็เลยบ่มีคนเผาสวนเพราะว่าเฒ่าพ่อเพิ่นก็ไป ไปหม้างเฮือนซอยลุง ลุงหม้างเฮือนวันนี้เฮาเด็กๆก็ไปโรงเรียนเบิด เหลือแต่เฮาคนเดียวก็เลยเลยลงมาเผาสวน เผาสวนอยู่นาผัดยังสวนหญ้าอยู่เฮือนปะลุงเอ้ยงัวเต็มอยู่ งัวเฮาเองปะลุงอันนี้ก็ ลูกงัวพันธุ์ เพิ่นสิว่าเฮาถือนมมาบ่เนาะย่างมาหาเฮาดิบๆอันนี้งัวเจ้าของเองปะลุงเอ้ย ลงมานามาเผาสวน ย่านงัวเขาไปกินหมากสลีปะลุงเอ้ยหมากสลีเฮาก็ทันได้เก็บปะลุงเอ้ยเฮาก็เก็บเทื่อหนึ่งเก็บไปแล้วแหละมันบ่แก่คักปะลุงมันยังอ่อนอยู่เลยย่านมันบ่ได้ขายก็เลยบ่ทันได้เก็บปะให้มันแก่ก่อนปะลุง ปะให้มันแก่กว่านี้ก่อนก็เลยว่าจั่งสิเก็บมัน นี่สิเป็นงัวเจ้าของเองปะลุงโตสูงๆน่ะเป็นงัวพันธุ์ปะลุงโตจ่อยแย่งๆ ตัวนี้สิเป็น ลูกมันโตอัน แม่มันบ่ได้น้องอะไรปะลุง แม่ก็บ่มีนมให้กิน ก็เลยบ่อ้วน ซื้อนมมาให้เพิ่นกินปะลุงเอ้ย น้ำพายเฮาก็บกลงบักหลายแล้วปะลุงเอ้ย กุ้งก็น่าสิมีอยู่ป้าลุงแต่ว่าบ่ได้สอน ตัวนี้สิเป็นพายหลุม เพราะว่าดูดใส่ เครื่องปลูกน้ำป้าลุง ดูดน้ำใส่เครื่องปลูกน้ำมันก็สิบกลงแห้งเติบ ลงมาเผาสวนมันยัดงัวเขา บุกสวน เดี๋ยวมักสลีเบิดบก่อนได้ขายอีกป้าลุง งัวเขาไปกินเบิด บ่มีคนอยู่เฮือนมื้อนี้นะ ลงมาเผาสวนอยู่หน้าผัด ยังสวนอยู่เฮือน สวนหญ้าอยู่เฮือนก็งัวเขาบุกเขาอยู่คู่มือคู่มือป้าลุงเอ้ย จนหัวน่ะจนหมุนบุเขาไปเลย ดูดน้ำใส่เครื่องปลูกป้าลุง มักพริก ตัวนี้ เสียหญ้าออกป้าลุงเอ้ยก็สิเป็นแหน่ กำลังเป็นหมากป้าลุง แต่ว่าของเฮานี่ต้นน้อยป้าลุงเอ้ย ต้นบ่ใหญ่เท่าห้องบ่ลุงซ้ำ ดกอยู่ป้าลุงเอ้ย มักพริก นั่นน่ะป้าลุง หมากด้วยเคี้ยวๆนี่กับป้าลุงเอ้ย ตัวนี้แห้งสีดับสาบอยู่ มึงนี่โอ้ป้าลุงทางใน นี่จะเป็นโซนหมักพริก เกล็ดป้าลุง หมักพริกทั้งนั้น อยู่นี่ก็มีเครือมะอื้ออีกเครือหนึ่ง หมักถั่วเฮาน่ะเถาเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย ไผก็กินบ่ไหวเลย หมักพริกเฮาน่ะ สิเน่านำป้าลุงเก็บออกนำมันเน่า แดดแห้งมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย หมักถั่วก็เถาแห้ง พอดีหมากแห้งมันก็เอาไว้เฮ็ดแนวป้าลุงเอ้ย ว่ากินไผก็บ่ปานใดแหละหมักถั่ว หมักถั่วตัวนี้ก็เริ่มสิเบิด เริ่มเถาเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย ทางนี้สิเป็นหมักสลีกะสีบางๆเนี่ยปะลุงเพราะว่าถ้าพอเพิ่นลิเอาใบมันไปให้งัวเพิ่น ก็เลยใบมันก็สิบ่หลายปานใด มันบ่ทันได้แก่คักปะลุงก็เลยบ่ทันได้เก็บ ในมันยังน้อยอยู่ นั่นเด้ แบบว่ามันยังอ่อนอยู่ปะลุงเอ้ย ก็เลยบ่ทันได้อยากเก็บมัน แบบว่าเอาไปผู้ซื้อมันก็ แต่ว่าผู้ซื้อไปแล้วมันก็บ่พอใจปะลุงเพราะว่ามักสลีอ่อนเนาะกินมันก็บ่อยากแซ่บปานใดหั้นนะ แบบเขาก็อยากแบบมักแก่มันแน่นธรรมดาแบบก็บ่แก่แห้งปะลุง แบบธรรมดาแบบนี่มันอ่อนโพดก็ บางคนซื้อก็ซื้อเทื่อเดียวแล้วก็ซื้อแล้วเลยแบบมันอ่อนไผสิอยากเนาะปะลุง มักสลีเฮาปีนี้หมากบ่ใหญ่ปานใดปะลุงเอ้ย ปีก่อนนี่หมากใหญ่แห้งปะลุงเอ้ย ปีนี้ธรรมดา โอ้ยบงกินมันปะลุง นี่ บงกินมันเลย ก็สิบ่งามปานใดปะลุงเอ้ย ปีก่อนน่ะหมากบักใหญ่บักใหญ่ ปีนี้บ่ใหญ่ปานใด มีบางหมากก็แก่นำแหละปะลุงแต่ว่ามันมันบ่ทันได้แก่คัก เด็ดปะลุงในมัน ถ้าแม่เพิ่นบ่ทันได้อยากเก็บแบบว่ามันอ่อนได้ก็แบบหมู่ผู้ซื้อก็บ่พอใจหั้นนะปะลุงแล้วมันยังอ่อน แบบว่ามักสลีอ่อนไผก็บ่โอ้ปานใดเนาะปะลุง มีแต่ถ้าให้มันแก่ จั่งเก็บ แก่กว่านี้หั้นนะปะลุง ประมาณอาทิตย์หน้าพู้นจ้ะ มักแตงเฮาก็ฮอดบ่งามปะลุงเอ้ย ออกมาก็งอๆแงๆ เครือมันก็เหลืองเข้าเบิดแล้วปะลุง หมากมันบ่งาม ต้นน้อยๆก็เป็นดอกเบิดเลยเพราะว่ามันบ่งามปะลุงเอ้ย มันมันมีแต่หมากงอๆ เด้ปะลุง หมากขี้ลายแฮงปะลุงเอ้ย แบบมันงอๆแงๆ คันไปขายก็คือสิบ่ได้ขายดอกปะลุงเอ้ย มันบ่งาม มันกกมันก็เหลืองเข้าเบิดเลย ใบเหลืองเข้าเบิดเลย ทางนี้เราบ่ได้ซักข้างซ้ำ เพราะว่า ปล่อยเลย น้ำยังหงอยู่ป้าลุง มันบ่งามหมักแตงสุดนี่ สุดช่องนี่บ่งามปานใดป้าลุงเอ้ย แต่ก่อนยังสิงามกว่านี้ อันนี้นะบ่งามแบบ แมงแมง งองอ แบบไปขายก็ขายยากกันป้าลุงเอ้ย หมากมันบ่งาม มั่งหมากก็แมงแมงใช่ป้าลุง ก็ว่าแล้วเฮาก็บ่ได้แบบบ่ได้ ใส่ยาคือเขาเจ้านะป้าลุงมันก็บ่งามปานใด ใบมักสลีนะทั้งลมนะบางเบิดเพราะว่าถ้าพ่อเพิ่น ลิไปให้งัวเพิ่น ก็เลยสิบางแหน่ เอานี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแหน่เด้อป้าลุงพ้อกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี